เฮ้ย สามช็อต
สามช็อต ใช
โหนี่มัน่จำง่ายครับ
ค่ะ ใช่
เหล้าสามตัวอย่างละครึ่งช็อตมะนาวครึ่งช็อตแล้วก็อันนี้ครึ่งขวด
ใช่ ใช่
<laughs> ปาร์ตี้บอม
<chuckles> ใช่ค่ะ
เลมอนมาก เดี๋ยวรู้นะครับมันจะ bomb กันแค่ไหน จริงๆถ้าเราเอาอันนี้ไปเสิร์ฟแล้วเราบอกเขาว่ามันเป็นม็อกเทลนะไม่มีเหล้า
<chuckles> เขาเชื่อแน่นอนค่ะ
เขาก็จะเชื่อแน่นอน เพราะว่าเขากินเข้าไปเขาก็จะไม่รู้สึกถึงกลิ่นเหล้าหรืออะไรเลย
<chuckles> ใช่
สวัสดีครับถึงเวลาของมินิบาร์ปาร์ตี้อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูน้องมิ้น
สวัสดีค่ะพี่โป้ง
วันนี้มีเมนูอะไรจ๊ะ
วันนี้มินิบาร์ปาร์ตี้ก็ต้องเป็นเมนูปาร์ตี้ค่ะพี่โป้ง
โอเคเมนูปาร์ตี้นั่นคือ
ปาร์ตี้ Bomb ค่ะวันนี้ ชื่อเมนู ปาร์ตี้
ปาร์ตี้บอมแหม่ไอ้ชื่อลักษณะอะไร
ใช ค่ะ
bomb bomb นี้แสดงว่าแรงแน่นอน
<laughs> แน่นอนค่ะต้อง bomb แน่นอน ส่วนผสมหลักวันนี้ก็ เอ็ม ร้อยห้าสิบค่ะ
เอ็มร้อยห้าสิบครับ
แล้วก็มีเหล้าทั้งหมดสามชนิดเลย
โอเค
วอดก้ารัมแล้วก็ฟอนโท
โอเค เอาเริ่มเลยครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ เริ่มต้นด้วยส่วนผสมนะคะ
เมนูหลัก
<chuckles>
ส่วนผสมหลัก
เอ็ม ร้อยห้าสิบค่ะ
เอ็มร้อยห้าสิบครับ หนึ่งช็อต
หนึ่งช็อต
เฮ้ย
สองช็อต
สองช็อตเฮ้ย สามช็อตโห
สามช็อต
นี่มัน
ใช่ค่ะ
ครึ่งขวดเลยป่ะวะเนี่ย
ใช่ค่ะ ครึ่งขวดเลยค่ะ <chuckles>
โอเคครับ แล้วตามด้วย
ตามด้วย วอดก้าค่ะ
วอดก้า เท่าไหร่ครับ
สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ครึ่งช็อตค่ะ
ครึ่งช็อต
ใส่ลงไปเล
อ่า
ย
แล้วตามด้วย
เหล้ารัมค่ะ เหล้ารัม
รัม
จะได้ลำตึงค่ะ ลำตึงๆ <laughs> ครึ่งช็อตเหมือนกันค่ะ
<laughs> ครึ่งช็อตครับ
ใช่
นี่สีต้องเหลืองๆแน่นอนนี่ไง
ใช่
ตามสีของ เอ็มร้อยห้าสิบ
<chuckles> ใช่ค่ะ สีโกค่ะ สีโก สีทอง
โอเค
ตามด้วยควองโทค่ะ เหล้าส้มค่ะ
โอเค
อันนี้ครึ่งช็อตเหมือนกันค่ะ
เอาส้ม โอ้ย อันนี้สูตรจำง่ายนะครับ
ใช่ค่ะ ใส่ไปเลย
คือพวกแอลกอฮอล์ทั้งสามอย่างละครึ่งช็อต
และตัวสุดท้าย มะนาวสดของเราตัวนี้ เพิ่มความเปรี้ยวความสดชื่น
มะนาวสดอีก
ใช่ ครึ่งช็อตเหมือนกันค่ะ
ครึ่งช็อตเหมือนกันโอ้วันนี้จำง่ายครับ
ใช่ค่ะ จากนั้น
ก็คือเหล้าสามตัวอย่างละครึ่งช็อต มะนาวครึ่งช็อต แล้วก็อันนี้ครึ่งขวด
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> นี่แหละครับ ใส่ลงไปใน shaker
ใช
แล้วก็เติมน้ำแข็งเพิ่มอีกหน่อย
่ ใช่
อันนี้คือแปลว่าแต่เดิมเราก็ใส่น้ำแข็ง
ค่ะ อันนี้เราใส่น้ำแข็งไปเพื่อไม่ให้ส่วนผสมอย่างอื่นนะคะละลายค่ะ พวกเหล้าพวกอะไรจะได้ยังคงความเย็นอยู่
อ๋อ คือเริ่มต้นด้วยใส่น้ำแข็งรอ่งพื้นไปสักหน่อยก่อน
ใช ใช่ ใช่ นี่ค่ะ แก้วเราก็แช่เย็นมานี่ทุกอย่างเลย
อ๋อแหมแก้วที่นี้ไฮโซด้วยนะอ่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากผสมหล่อน้ำแข็งไปสักหน่อยแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งเพิ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ ใส่น้ำแข็งเพิ่มลงไปเลย แล้วก็เช็ค
นี่ครับ เชคออกมาแล้วมันก็เป็นสีเหลืองอร่ามครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้ได้เลย
อื้อฮือ เหลืองอร่ามจริงๆ
นี่ค่ะจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายมีเปรี้ยวแล้ว
อื้อฮือ
สไปซ์
สไปรท์
เพิ่มความซ่าความหวานให้กับเมนูค่ะ
อาก็จะทำให้รับประทานง่ายขึ้นอีกหน่อ่ย
ใช ค่ะ
จริงๆส่วนผสมไอ้พวกเครื่องดื่มบำรุงกำลังแบบนี้ผสมกับพวกเหล้าเนี่ยมันเหมือนแบบที่เขาชอบทำกันเนอะ
ลงไป
คือเอามาใส่แบบ
ใช่
ไอ้ถ้วยปั่นใหญ่ๆ
ค่ะ อาใช่เป็นแบบ
ใส่ลงไปเยอะๆแล้วก็
ถังๆค่ะใช
อ่าแล้วบางที่มีแบบว่าใส่สับปะรดสดลงไปด้วย
อา
แล้วก็ปั่น
อะไรพวกนั้นด้วย ใช
อ่านะ
ค่ะคือ เอ่อ อันนี้คือสามารถทานได้อยู่แล้ว ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรค่ะ <chuckles>
อา ครับ
ใช่ แล้วก็คนเล็กน้อยค่ะ
โอเค
แล้วเราก็แต่งแก้วกันด้วย มะนาว
ใส่มะนาวลงไปเลย
ใช่ค่ะ หอม ๆ หวาน ๆเปรี้ยวๆแช่ลงไปได้เลยค่ะ
อา แช่ลงไปเลยใช่ไหมครับ? อืม
ตัวสุดท้ายพิเศษหน่อย
เฮ้ย
บีบเล็กน้อยค่ะ ปาดเลย
อ๋อ ให้มันติดอยู่
ใช่ค่ะ
ตรงขอบแก้วเนาะแล้วก็แช่ลงไปด้วย
แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใบสะระแหน่ค่ะ ตัวนี้
เพื่อความสวยงาม
โอเคค่ะเรียบร้อย
โอ้โฮ นี่ดูเลมอนเลมอน
ใช่ค่ะ
มันชื่ออะไรนะครับ?
เอ่อ ปาร์ตี้ บอมบ์ ค่ะตัวนี้ <chuckles>
ปาร์ตี้ บอม
ใช่ค่ะ
เลมอนมาก เดี๋ยวรู้นะครับมันจะ bomb กันแค่ไหน และนี่ก็คือ ปาร์ตี้ บอมบ์ ครับ เหลืองมากครับ เหลืองเขียวครับ เลมอน เลมอนครับ เลมอนโคตรๆอืม
<chuckles> ลองชิมดูค่ะ
แล้วตอนนี้ถ้าดมแต่กลิ่นอย่างเดียวนี้ก็เป็นพวกกลิ่นนี้แหละ สะระแหน่ส้มนะครับ ชิมครับ
ชิมได้เลยค่ะ
อืม รสชาติส่วนใหญ่ที่รู้สึกนี่ก็คือเป็นรสชาติของเครื่องดื่มบำรุงกำลังเป็นหลักเลยนะ เหมือนเรากินเครื่องดื่มบำรุงกำลังผสมสไปรท์อะ
อืม
คือยัง คือ คือเหมือนเดิมเลยนะ คือเราไม่รู้สึกถึง
อืมค่ะ
แอลกอฮอล์เลย
ใช่ แต่เราใส่แอลกอฮอล์ไปทั้งหมด สามตัวนะคะ
นั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิครับ
อันนี้ <chuckles>
แต่ว่าเวลากินนี่ไม่เห็น ไม่เห็นรู้สึกถึงรสชาติแอลกอฮอล์เลย กลิ่นก็ไม่รู้นะ ดมก็ไม่มี คือปกติเวลาค็อกเทลอะ บางทีเราชิมเข้าไปมันไม่มีรสชาติแอลกอฮอล์ก็จริงนะครับ แต่ว่า
แต่ <chuckles>
มัน บางทีมันจะมีขึ้นจมูก บางทีมันจะมีแบบ
ใช่ค่ะ ค่อย ๆ ตามหลังเข้ามา
อะฮะ อา
ตอนหายใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่อันเนี้ยน้อยมาก น้อยมากจนแทบไม่มีเลย แถมสีสวยด้วย
ใช
แต่ผมเดาว่าสักพักหนึ่งน่าจะขึ้น
่ สักพักหนึ่งมันจะไปบอมค่ะ
<chuckles> นี่ นี่ไงครับ
มันจะไปบอมทีหลังเลยค่ะ
<chuckles> นี่แหละครับ
หลอกหลอกให้กินก่อนหลอกให้กินก่อนแบบว่าอืมอร่อยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
เออ ใช่ สีสวยมากครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยรสชาติมัน มันจะออกแนวแบบ ถ้าคนไม่ชอบรสของเครื่องดื่มบำรุงกำลังเนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบไปเลยนะ
อาจจะไม่ชอบค่ะ
ใช่ แต่ว่ามัน มันดีกว่า เพราะว่าเรา มันมีความหวานของสไปรท์ และที่สำคัญคือ จริง ๆ ถ้าเราเอาอันนี้ไปเสิร์ฟ แล้วเราบอกเขาว่ามันเป็นม็อกเทลนะ ไม่มีเหล้า
<laughs> เขาเชื่อแน่นอนค่ะ
เขาก็จะเชื่อแน่นอน เพราะว่าเขากินเข้าไปเขาก็จะไม่รู้สึกถึงกลิ่นเหล้าหรืออะไรเลย
<chuckles> ใช่
แต่เขาจะมารู้ทีหลังว่าเขาถูกหลอก <laughs> ตอนที่มันขึ้นแล้ว
ตอนที่เขา <laughs> แพ้แพ้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ <laughs>
นั่นแหละครับ <chuckles> เมนูนี้มีชื่อว่า
ปาร์ตี้บอมค่ะ
ปาร์ตี้บอม ก็เอาไว้บอมเลยนะครับ <chuckles> สีสวยมาก
ใช่ค่ะ
โอเค ตามไปดูสูตรแบบละเอียดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์นะจ๊ะ